สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่ได้ไพ่มาใหม่นะคะ กิจกรรมยามว่างนะคะ ชอบดูดวงนะคะ โอ้ได้ไพ่พระแม่มหากาลี <laughs> นะคะคุณแม่ก็เลยคิดว่าเอ้ยอยากนำเสนอนะคะมูเต็มเลยนะคะกำไลแขนเขินแหวนเพชรสวยมากตรงนี้ นิ้วชี้นะคะ ใส่เสริมดวงอำนาจวาสนาบารมี นะอันนี้เป็นบูการี ก็เลยว่า เอ๊ะถ้ามีใครลูกศิษย์สนใจอยากจะเรียนไพ่นะคะ ก็เป็นไพ่ชุดแม่มหากาลีนะคะ <laughs> นะคะ คุณแม่ก็ทำช่วยเหลือคนในนี้มีความชื่นชอบในผลงานไพ่ จริงๆคุณแม่กำลังจัดเรียนจะสอนอยู่ แต่คุณแม่จะทำเฉพาะวันหยุดงานนะ เพราะว่าคุณแม่ทำงานบริษัทต่างชาติ เงินเดือนหลักแสน <laughs> อันนี้เอาทำเล่นๆ เพราะว่าแม่ซื้อรถ BMW ด้วย ก็ต้องหาตังค์ <laughs> โอเคนะคะ ให้ดูว่า ไอ้พระแม่กาลีเป็นแบบไหนเนาะ เราก็ลงหลายที่เลยคุณพี่บอกว่า เอ้า ลองดู ลองดูดิคนนี้ปังมากสีชมพู เสื้อก็สวยมากเลยนะคะ แบบเลื่อม ชิคาโก้ ชิคาโก้ <laughs> สวยเนาะ นี่อันนี้แม่สอนนะ เปิดสอนดูสิ นะ โซดาชิ <laughs> เขาบอกว่าอะไรมาคุณแม่สั่งมาจากเมืองนอก เขาบอกว่าไม่มีคู่มือ <laughs> ไม่มีคู่มือ อันนี้ก็เลยเป็นว่า โหแบบมันยากมากเลยนะสำหรับโจทย์ที่ไม่มีคู่มือ เราก็ต้องคิด <coughs> คุณแม่ก็เลยคิดค้นคว้าเองไพ่มาพ่อแม่มหากาลีก็อาจจะทำช็อตสั้นๆอ๋อแม่จะทำเฉพาะวันหยุดงานเสาร์อาทิตย์วันจันทร์ถึงศุกร์แม่ทำงานเนาะตรงเนี้ย นะก็มีหลายแบบนะตรงนี้ ก็เลยเอามาให้ดูเบื้องต้นว่าสวยดี นะคะ ใครจะเรียนก็ติดต่อแม่ทางไลน์อะไรได้ ค่อนข้างสวยมาก นะ ให้ดูเนาะ สวยมากเลย โอเค มีหลายอย่างเลย เอาประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไปทานข้าวก่อน